สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงนะครับรายการนี้เป็นรายการที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและบริษัท True Vision มหาชนได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำเสนอสิ่งดีงามในสังคมในรูปของคุณธรรมความซื่อตรงและคุณธรรมต่างๆซึ่งในช่วงนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของจิตอาสานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้เชิญโรงเรียนต่างๆมาที่ทำกิจกรรมจิตอาสาวันนี้เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งครับผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ปรีดาวันอินทวิมลศรีผู้อำนวยการโรงเรียนพิชัยพัฒนาบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่าน
วันนี้เป็นโอกาสแรกที่ผมคิดว่าหลายคนคงจะนึกถึงโรงเรียนกทม นึกถึงโรงเรียนประชาบาล นึกถึงภาพที่ออกมา ในวันนี้เนี่ยโรงเรียน ของกทมหรือโรงเรียนประชาบาลเดิมเนี่ยเป็นยังไงครับในฐานะที่อาจารย์อยู่บึงกลุ่มและเป็นผู้อำนวยการอันนี้
ค่ะก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ทางศูนย์คุณธรรมเนี่ยได้ให้งบประมาณโรงเรียนกรุงเทพมหานครของเรา เอ่อคิดว่าโรงเรียนพิชัยพัฒนาจะเป็นตัวแทนหนึ่งที่ได้งบประมาณจากศูนย์คุณธรรม แล้วเสริมสร้างเพราะฉะนั้นความหลากหลายมันเกิดขึ้นในศูนย์รวมของเมืองหลวงของเราที่ผู้ปกครองหลากหลายอาชีพนะคะมีทั้งพุทธด้วยทั้งอิสลามนับถือก็ศาสนาก็ต่างกันอีกมาอยู่รวมกันแล้วอาชีพก็หลากหลายเราจึงต้องสานสายใยเป็นเทคนิคหนึ่งที่ก่อนจะที่จะร่วมใจอาสาพัฒนาคุณธรรมที่โรงเรียนพิชัยพัฒนานะคะ
กลยุทธ์ในการที่อาจารย์ได้ใช้ในการที่จะทำให้ความหลากหลายของชุมชนนะเข้ามาร่วมกันอาจารย์ใช้กลยุทธ์อะไรครับ
นะ ใช่ค่ะตอนแรกก็จะมีปัญหามากเลยคือว่าขาดความร่วมมือจากผู้ปกครอง ที่ทุกคนจะต้องรีบเร่ง ในด้านของเศรษฐกิจใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานในเมืองหลวง เอ่อ ผู้ปกครองก็ ให้ความอบอุ่นกับลูกก็น้อย ดังนั้นความหวังก็คือฝากคุณครูด้วยฝากคุณครูด้วยดูแลลูกเพราะนั้นเมื่อฝากลูกไว้กับเราเรากับคุณครูหรือแม้แต่นักการภารโรงหรือแม้แต่
อืม
ทุกๆคนนะคะต้องช่วยกันมันจึงต้องสานสายใยเชื่อมกันก่อนว่าเริ่มเทคนิคก็คือต้องให้ความรักก่อนค่ะ
คือสร้างความรักร่วมกันนะครับ
ใช่ค่ะท่าน
กลยุทธ์ในการสร้างความรักร่วมกันเนี่ยอาจารย์ใช้วิธีอะไร
ใช้วิธีหนึ่งต้องเริ่มจากกายก่อน
ครับ
สัมผัสเขา ใจ ก็ต้องเข้าใจเขาโดยโยงไปถึงเทคนิคการบริหารก็คือ คุณครูสร้างสายใยกับเด็กก่อน
ครับ
นะคะ แล้วคุณครูสร้างสายใยกับผู้ปกครอง
อืม
สร้างสายใย กับเด็กเมื่อรวมกันคือครูผู้ปกครองและนักเรียน ได้มีกิจกรรมร่วมกันกิจกรรมที่ดีๆร่วมกัน
อืม
มันก็เป็นส่วนส่วนเชื่อมแล้วได้พลังจาก กรรมการสถานศึกษาเครือข่ายผู้ปกครองนะคะ
อืม ครับ
ทั้งพุทธทั้ง อิสลามมาช่วยกัน
ครับ
นะคะเราจึงร่วมกันทำกิจกรรมเมื่อทุกอย่างมันตกผลึกเข้าที่แล้วเนี่ย ความรักเป็นตัวเชื่อม
ครับ
แล้วความต่อเนื่องของผู้บริหารคืออยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสาม
ครับ
ทำโครงการเชื่อมมาตลอดเลยค่ะท่านตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครับ
ห้าสอง ห้าสาม
ครับ
โดยเน้นทางด้านของความดีเพราะเป้าหมายที่โรงเรียนเราหรือตอนนี้ที่สมศเน้นมากๆคืออัตลักษณ์
ครับ
อัตลักษณ์ต้องตกที่ผู้เรียนก็คือของเรานี่กำหนดว่าเด็กต้องทำความดีตามวัย
ครับ
เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน
อืม
เมื่อเน้นส่วนดีๆทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันว่า มุ่งไปสู่ผู้เรียนคืออัตลักษณ์ของความดีโดยมีผู้ปกครองครูและชุมชนมีส่วนร่วมเนี่ยค่ะ
การสร้างอัตลักษณ์หรือสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกันผมทราบว่าอาจารย์ใช้เพลงใช่ไหมฮะความเป็นมาของเพลงนั้นมายังไงครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ความเป็นมาของเพลงนี่ก็คือผู้ปกครอง ที่เขามีความมุ่งมั่นและกรรมการสถานศึกษาที่เป็นแกนหลักอยู่แล้วเนี่ยเขาเห็นว่าโอ้มันมันเริ่มจากศูนย์นะที่ผู้ปกครองเชิญมาก็ไม่มาเลยอะค่ะท่าน
ครับ
เพราะว่าถ้ามาเนี่ยคือต้องขาดรายได้เลยอย่างน้อยสองร้อยหรือว่าสามร้อยตามที่รัฐบาลจะให้เนี่ยนะคะ
ครับ
คือว่าเพราะขาดรายได้เข้าไปแต่เราใช้เทคนิคคือใช้ลูกเป็นตัวแสดง
ครับ
ลูกคือหัวใจของของพ่อแม่
ครับ
ให้ลูกเขาแสดงความดีพ่อแม่ก็ต้องเสียสละเวลาวันนั้นนะคะ
อืม
มาดูลูกแสดงลูกทำความดี
ครับ
การแสดงนี่ให้เด็กแสดงทุกคนเลยค่ะท่านทุกกิจกรรมเทิดพระคุณแม่เทิดพระคุณพ่อหรือกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ
ครับ ครับ
เพราะเมื่อเน้นเด็กดีตรงนี้ผู้ปกครองเลยเริ่มทยอยเข้ามาและเห็นว่าโอ้โหลูกคุณเปลี่ยนแปลงจากปีหนึ่งปีสองเริ่มทำความดีเริ่มมีจิตอาสาขึ้น
ครับ
แล้วใช้เพลงชื่อเพลงเนี่ยกรรมการช่วยกันแต่งค่ะก็คือ
อืม
มันจะขึ้นต้นว่า เชื่อมคล้องด้วยสะพานเชื่อมตำนานก็ด้วยผู้คนโรงเรียนวัดบ้านชุมชนเชื่อมกมลด้วยใจอบอุ่นมันเป็นภาพจริงๆเลยค่ะ
โอ้ น่าฟังผมว่าลองให้ท่านผู้ชมลองฟังสิครับว่า
ลองลองดูนะคะ
เพลงของอาจารย์ปรีดาวันเนี่ยเป็นยังไงเชิญครับ
ผู้ปกครองช่วยกันนะคะ
เชื่อมคล้องด้วยสะพานเชื่อมตำนานก็ด้วยผู้คน โรงเรียนวัดบ้านชุมชนเชื่อมกมลด้วยใจอบอุ่น อยู่โรงเรียนทุกคนเพื่อน